สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ 30 กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ หนึ่ง เปิดตลาด เมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์เจ็ด น ปรับตัวเพิ่มขึ้น หกร้อยห้าสิบ บาท สู่บริเวณ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน วันจันทร์ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง รวมแล้วราคาปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาท โดยตลอดทั้งวันนี้ราคาทองปรับทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง รวมแล้วราคาปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย ฐานภาษีบาทละ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์สี่ ทองแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ